14:51 นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับช่วงท้ายของวันนี้นะครับต้องกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับรายการที่โด่งดังที่สุดรายการหนึ่งของทางคลื่นมิติข่าว 90.5 เลยนะครับขอประทานโทษนะครับที่คุยกันแล้วนะครับก็เป็นรายการที่น่าสนใจนะครับก็ออกอากาศสดมาเกือบ14 ปีแล้วนะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พัฒนารายการให้น่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะมีการ คุยโม้เกินไปนิดนึงต้องกราบขอประทานโทษและขอประทานอภัยมาณโอกาสนี้ ด้วยนะครับและกราบขอบคุณคุณป๊อปบางฝ้ายด้วยนะครับที่ท่านเป็นแฟนรายการประจำท่านหนึ่งของทางรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับและแฟนรายการประจำทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นนายอีเก๋นะครับแล้วก็คุณพี่อีกท่านหนึ่งนะครับที่ท่านจะส่งมาทักที่กล่องข้อความคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาเช่นกันนะครับและสมัยก่อนที่ตอนคุณพ่ออยู่เนี่ยก็จะมี คุณพินิจด้วยนะครับแล้วก็มีอาโกที่ขายขาหมูด้วยนะครับแล้วก็มีพี่ปูนะครับที่อยู่แถวแถวจรัญแถวบ้านผมด้วยนะครับท่านก็จะมีคุยไลน์กับคุณพ่อ ตลอดเลยนะครับแล้วก็มาทักกันนะครับก็เป็นแฟนรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาหลายๆท่านนะครับต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับรายการจะ อยู่ไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดซึ่งกำลังใจและการสนับสนุนของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับกราบขอบคุณท่านพี่วิกับทางท่านพี่รัตน์นะครับทางสมาร์ทบอมด้วยนะครับและพี่ประหยัดพี่เช็คพี่เด่นนะครับที่ช่วยควบคุมรายการให้นะครับรายการเราเนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้พี่ประหยัดช่วยนะครับจะไม่ดังเลยนะครับเพราะว่าท่านถ้าท่านแบบไม่พอใจผมนิดนึงท่านปิดเสียงนี่รายการผมไม่ได้ยินเลยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพี่ประหยัดพี่เช็คพี่เด่นด้วยนะครับที่ทำให้รายการเรายิ่งดังขึ้นมาในทุกวันนี้นะครับเพราะตอนนี้ไปไหนนี่จะมีคนรู้จักมิสเตอร์เฮาเยอะขึ้นนะครับพอดีผมพูดเสร็จแล้วผมเพิ่งตื่นนะครับวันนี้พูดเล่นนะครับแต่จริงๆแล้วก็เป็นอะไรอีกช่องทางหนึ่งในการนำเสนอข่าวนะครับแล้วก็ต้องกราบขอบคุณทางธนาคารออมสินด้วยนะครับที่ช่วยสนับสนุนโฆษณาให้นะครับแล้วก็กราบขอบคุณทาง Exim Bank ด้วยนะครับที่ในแต่ละปีท่านก็จะมีแผนงบวันเกิดให้นะครับในช่วย ในการจัดรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับตอนนี้รายการก็เปิดกว้างนะครับสำหรับท่านผู้สนับสนุนรายการทุกๆท่านนะครับถ้า เห็นว่ารายการผมพอจะเป็นประโยชน์นะครับพอจะช่วย tie-in พูดประชาสัมพันธ์ในเรื่องต่างๆได้พูดข่าวได้ลงสปอร์ตได้นะครับผมยินดีนะครับช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับแล้วก็เพื่อความจะได้มีเงินมา run ธุรกิจแล้วก็จ่ายหนี้จ่ายสินด้วยนะครับเมื่อวานนี้ผมพาคุณแม่ไปคลินิกนะครับผมก็ประทับใจนะครับก็คุณพี่ท่านนี้ก็รู้จักกันมาเพราะพาคุณแม่ไปรักษามาหลายเป็นปีแล้วนะครับเกือบ2 ปีนะครับอาเฮียท่านหนึ่งนะครับเป็นแหล่งข่าวนะครับท่านพอตอนที่เราเข็นคุณแม่ขึ้นไปก็พาคุณแม่ขึ้นเตียงอะไรเรียบร้อยนะฮะเราก็ทักท่านท่านก็ยกนิ้วโป้งให้ใช่ไหมครับเพราะท่านก็กำลังรักษาตัวอยู่ใช่ไหมครับพอเสร็จแล้วตอนเย็นไปรับท่านใช่ไหมฮะไปรับคุณแม่นะครับก็เจอท่านก็หวัดดีท่านนะครับท่าน ก็ลากันเสร็จแล้วก็มาเจอกันที่จอดรถอีกทีท่านก็บอกว่าเยี่ยมมากผมว่าขอบคุณครับท่านก็บอกว่าดูแลคุณแม่เยี่ยมมากเลยนะผมก็กราบขอบคุณท่านมากเลยนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้แม่เสียใจคุณพ่อคุณแม่เสียใจมาบ้างนะครับเราไม่ใช่เด็กดี 100% ใช่ไหมครับเราก็เคยทำให้ท่านเสียใจทั้งพ่อทั้งแม่เสียใจกับเรามาแล้วเช่นกันใช่ไหมครับแต่ว่า บั้นปลายชีวิตแล้วเราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่เราก็อาจจะมีบ่นคุณแม่บ้างอะไรบ้างนะครับก็ต้องกราบขอประทานโทษและขอประทานอภัยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็ยอมรับจริงๆนะครับแต่เราก็อาจจะมีท้อบ้างมีอะไรบ้างใช่ไหมครับเพราะมันเจอปัญหารุมเร้าหลายๆอย่างผมก็โทษตัวเองตลอดเพราะผมไม่เก่งพอที่จะทำให้คุณแม่เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ในวันวาเลนไทน์ผมก็มีโอกาสพาคุณแม่ไป พอดีไปเปลี่ยน บุ๊กแบงค์นิดนึงนะครับที่เบี้ยคนชรานะครับที่ทางเขตบางกอกใหญ่อุ้ยตอนนี้นะฮะการให้บริการสุดยอดเลยนะฮะผมก็ไปจอดตรงที่ผู้สูงอายุใช่ไหมครับก็พาคุณแม่ลงมาถือไม้เท้าใช่ไหมครับคุณพี่เจ้าหน้าที่ท่านก็บอกว่าเอารถเข็นไหมครับผมก็บอกอ๋อ เดี๋ยวนึกว่าจะค่อยๆปีนแต่ดูท่าแล้วดูทรงแล้วคุณแม่อาจจะปีนขึ้นไปลำบากนิดนึงก็บอกทีแรกนึกว่าจะไปชั้นบนไปทำเรื่องท่านบอกอ๋อเดี๋ยวนี้นะย้ายลงมาอยู่ชั้นล่างแล้วแต่ให้เข้าไปเช็คดูว่าอยู่ชั้นไหนท่านก็บอกเอารถไหมผมก็ได้ครับท่านก็ช่วยมานะเอารถเข็นมาให้นะครับแล้วก็ผมก็ช่วยพยุงคุณแม่นั่งนะฮะท่านก็จัดการให้ท่านบอกว่าให้ผมขึ้นไปที่ประชาสัมพันธ์เลย ไปเรียนถามเลยเดี๋ยวท่านเข็นคุณแม่ขึ้นไปให้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วท่านก็ช่วยเข็นขึ้นไปผมก็ไปถามเสร็จว่าผมจะมาขอเปลี่ยน book bank นะฮะเพราะผมเปลี่ยนชื่อจากไวยจักรมาเป็นวีรพงษ์นะฮะก็ทำเรื่องทำอะไรเรียบร้อยก็เข็นรถเข้าไปนะฮะท่านก็ให้บริการเจ้าหน้าที่ให้บริการบอกตอนนี้ย้ายมาอยู่ทุกที่ผมจำได้เพราะเคยพาคุณแม่ไปเนี่ยอยู่ที่ชั้น4มั้งครับแล้วตอนนี้ก็ย้ายออกมาชั้นล่างที่เราทำบัตรประชาชนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนทะเบียนอะไรต่างๆนะฮะก็อยู่ในชั้นเดียวกันใช่ไหมฮะแต่แล้วเสร็จเราก็ขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วก็เข็นรถพาคุณแม่ออกมาคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่หารถเข็นมาให้ท่านก็บอกไม่มีใครบอกท่านเลยถ้าบอกท่านจะได้มาเข็นให้ผมก็ยกมือขอบคุณมากเลยนะครับนะฮะเพราะว่านี่แหละฮะสิ่งที่ประชาชนอยากจะเห็นจริงๆอยากจะ ให้ท่านแบบช่วยเราบ้างนะฮะเพราะว่าบางครั้งนะฮะการไปใช้บริการนะครับอย่างผมไม่ได้อยากจะเอามาต่อว่าเลยนะครับแต่ทุกครั้งที่ผมมีความสุขเวลาพาคุณแม่ไปหาหมอนะฮะจริงๆก็เครียดอยู่แล้วแล้วบางทีก็หงุดหงิดกับการได้รับบริการที่แบบทำให้เราต้อง มันจะมีอยู่นิดนึงที่จะทำให้ มันทำให้อารมณ์เสียได้เช่นกันนะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับถ้าได้รับความเมตตากรุณานะฮะอย่างที่บอกนะครับผมเข้าใจและผมเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะครับท่านต้องเหนื่อยท่านต้องให้บริการนะครับแล้วก็มีท่านผู้ป่วยไปรักษาบริการเยอะรับบริการเยอะใช่ไหมครับในแต่ละวันผมเห็นใจท่านแต่ก็อยากจะให้ท่านเห็นใจพวกเรานิดนึงใช่ไหมครับแม้ว่าเราจะใช้สิทธิ์บัตรทองแต่เราก็เป็นประชาชนท่านหนึ่งใช่ไหมครับที่เราไปใช้บริการซึ่งบางครั้งไม่สนุกจริงๆนะครับที่เป็นคนป่วยแล้วต้องไปรักษาพาคุณแม่ไปรักษาเราไปรักษาเองใช่ไหมครับแล้วก็บางทีเจอเงื่อนไขอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับบางอย่างอารมณ์มารวยไม่ได้เลยก็ต้องวิ่งหาถ่ายเอกสารนู่นนี่นั่นใบส่งตัวบางอย่างเจ้าหน้าที่ไปทานข้าวกลับมาเราแค่ไปคุยหน่อยท่านหงุดหงิดใส่แล้วก็บอกเราไปหงุดหงิดใส่ท่านบางอย่างเราก็ไม่รู้จะทำยังไงบางครั้งการรอก็นานมากใช่ไหมครับเราก็อยากจะได้บริการแบบมี service mind ให้เราเรามี service mind ให้ท่านเราให้ความเคารพท่านท่านให้ความเคารพเราช่วยเหลือกันไป น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใช่ไหมครับท่านเหนื่อยผมเห็นใจเราก็เหนื่อยนะฮะบางทีเราพบคุณหมอเราไปตรวจเลือดเราพบคุณหมอคุณหมอวินิจฉัยออกมาค่าเลือดเราแย่ลงร่างกายเราแย่ลงเราก็ทุกข์ใจอยู่แล้วแล้วมันได้รับการบริการที่ทุกข์ใจมากขึ้นมันก็กลายเป็น double ทุกข์มากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วไม่มีความสนุกเลยนะฮะที่เราอยากจะได้ความทุกข์กลับบ้านใช่ไหมฮะเราอย่างน้อยๆได้ผ่อนคลายความทุกข์บ้างก็ยังดีจากท่านท่านให้บริการที่ดีก็เป็นน้ำใจที่เรา ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงใช่ไหมครับเพราะท่านอยู่ในหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนอย่างผู้ป่วยเราก็เป็นหน่วยงานที่ไปรับบริการจากท่านใช่ไหมฮะเราก็อยากจะได้ win-win situation ก็คือต่างคนต่างมีความสุขซึ่งกันและกันบุคลากรต่างๆผมเห็นใจมากๆเลยนะฮะเพราะท่าน ต้องเหนื่อยนะฮะบางทีเข้าเวรเข้าอะไรต่างๆใช่ไหมเจ้าหน้าที่บางทีลูกค้าเยอะคนไข้เยอะอาจจะมีเวลาไปทานข้าวน้อยแต่บางทีก็ไม่ใช่ความผิดของผู้ป่วยแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของท่านก็ต้องอยู่ที่นโยบายต่างๆการเน้นการให้บริการนโยบายของท่านผอ.การดูแลอย่างที่ผมไปที่เขตนโยบายของท่านผอ.นโยบายของท่านผู้ว่า สั่งลงมาทางทีมงานโอ้โหให้บริการกับประชาชนที่ ดีมากเลยใช่ไหมครับตรงนี้เราก็ต้องกล่าวชื่นชมอย่างโรงพยาบาลที่ผมพาคุณแม่ไปรักษาผมไปรักษาผมก็ถ้ามีโอกาส <laughs> ผมก็อยากจะลองไปคุยกับท่านผู้บริหารดูนะฮะว่าถ้าเราพอจะช่วยอารมณ์อร่วยหรือว่าลดทอนเหตุการณ์ต่างๆขั้นตอนต่างๆลงมาช่วยเหลือ เงื่อนไขต่างๆคุยกันประชุมกันในแต่ละหน่วยงานการเน้นให้บริการโอเคผมเข้าใจนะครับเพราะว่าปัญหาอุปสรรคมันเกิดขึ้นได้ตลอด24ชั่วโมงอยู่แล้วแต่เราจะหาตรงกลางยังไงที่ทำให้วินวินกันทั้งผู้ไปใช้บริการและผู้รับบริการตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะครับผมเห็นหลายๆท่านก็เจอปัญหาแบบผมแต่ว่าก็เหมือนกับเราเป็นมดตัวเล็กๆนะครับก็ขอฝากไว้ ในวันนี้ด้วยนะครับเวลาหมดแล้วนะครับผมและป่าวุฒิขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮานะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงขอขอบพระคุณนะคะ